สวัสดีปีใหม่ค่ะชาวราศีเมษทุกทุกท่าน ในคลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนมกราคม ชาวราศีเมษก็เป็นชาวธาตุไฟนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปแกะตัวผู้นะคะ ชาวธาตุไฟก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะ เวลาจะทำอะไรก็ค่อนข้างจะตั้งตั้งใจแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นนิสัยใจคอโดยทั่วๆไปนะคะ โอเคเรามาดูไพ่กันดีกว่านะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ตัวตนของท่านก็จะจับได้ไพ่สองถ้วยแล้วก็ไพ่ The Star นะคะสองถ้วยในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีคนมามอบความรักมอบความช่วยเหลืออะไรให้แก่ท่านนะคะ แล้ว The Star ก็เป็นลักษณะของการปล่อยวางอะไรบางอย่างณขณะหนึ่งนะคะ บางทีก็ไปทำบุญสุนทานอะไรพวกนี้นะคะ บางคนก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้คนที่มีคู่อาจจะได้ ปลีกวิเวกคือแยกห้องกับแฟนอยู่ไปพักหนึ่งนะคะ คือห่างไปพักหนึ่งนะคะ ยังไม่ถึงกับเลิกลานะคะ หรือบางคนที่มีแฟนหลายคนก็เป็นช่วงจังหวะที่ไม่รู้จะเลือกใครดีนะคะสำหรับหน้าที่การงานนะคะ ได้ตัวนี้มาก็อาจจะเป็นต้อง ต้องรอคอยมันยังนิ่งอยู่นะคะ แต่ไม่ใช่หมายความว่ามันไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่ารอระยะหนึ่งนะคะ แล้ว The Star ตัวนี้นะคะก็ยังหมายถึงเอ่อการเสริมสวยความงามอะไรพวกนี้นะคะ บางคนก็จะได้ของสวยๆงามๆมาในในเดือนนี้นะคะ เอ่อเพราะว่า The Star มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะนอกจากปล่อยปล่อยวางทางด้านจิตใจมันยังหมายถึงโชคดีทางด้านแบบ ของสวยๆงามๆนะคะ บางคนก็เสริมสวยให้กับตัวเองนะคะ หรือไม่ก็ บ้านช่องอะไรพวกนี้นะคะ แต่น่าน่าจะเป็นเรื่องของตัวเอง หรือไม่ก็ลดลามากกว่านะคะ อันนี้ก็โดยทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้ว่าเราจะต้องเป็นหมดทุกอย่างอาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เดือนนี้ก็มีมีไพ่สิบดาบเข้ามาก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ แต่มันอยู่ในตำแหน่งนี้ก็อาจจะค่อยๆค่อยๆดีขึ้นนะคะ เออเดือนนี้อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการหมุนเงิน หรือว่าการทำอะไรที่ว่าเป็นงานค้างๆที่ว่าเรายังทำอยู่นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกเด็กๆนะคะ ก็จะวุ่นวายอยู่กับลูกน้องบริวารหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่านะคะ แต่ก็มีคนมาช่วยเหลือนะคะ มีคอยมาคนมาคอยช่วยเหลือนะคะมี The Empress เข้ามานะคะ ช่วยเหลือทั้งการเงินนะคะ และอันนี้ยังหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะคะ มีไพ่ Hierophant ด้วยนะคะ มีไพ่ Hierophant ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับวัดวาอารามนะคะ บางคนก็ เออมันก็คล้องจองเนาะแล้วก็มี judgment อาจจะได้ไปทำบุญอะไรสุนทานอะไรมากขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องหน้าที่การงานนะคะ บางคนก็อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าได้งานได้งานทำนะคะ โดยเฉพาะเอ่องาน Hierophant เนี่ยเกี่ยวกับพวกการเรียนการศึกษา แล้วก็องค์กรใหญ่ๆนะคะ รัฐวิสาหกิจของสถานที่ราชการนะคะ เรามีโอกาสที่ได้ติดต่อนะคะ คนจับได้ Hierophant กับได้มาในส่วนใหญ่จะหมายถึงคนที่มีความเอ่อ มีความนับหน้าถือตานะ เป็นคนที่แบบว่าเออ บางทีก็หมายถึงว่ามีชื่อเสียงด้วยนะ มีไพ่ The Sun กลับมาเข้ามานะคะ ไพ่ The Sun กลับหัว เออก็ระวังเกี่ยวกับมีคนอาจมีคนลับๆแอบมาแบบว่า เออเข้าใจผิดเราหรือว่าไอ้ตัวนี้มันหมายถึงลักษณะแบบมีคนทำให้เราเออเสียชื่อเสียง บางทีก็อาจจะแค่บูลลี่เราหรือแค่ด้อยค่าเราก็ได้นะคะ ไพ่ The Sun อะไรพวกนี้นะ The Sun ก็คือความสำเร็จความมีชื่อเสียงนะคะ ความได้โอกาสดีๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าเงินทองนะคะ รวมถึงการได้ สมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านของเราด้วยนะคะ แต่อยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ ถ้าถ้าเจอนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียงอะไรเงี้ย หรือว่าเอ่อ การ เหมือนกับว่าการเจอคนไม่ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่นะคะ มันมี ten เอ่อสิบสิบดาบเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ The Sun นะคะ เอ่อมีไพ่ Emperor เข้ามา Emperor ก็เป็นพวกเกี่ยวกับงานต่างประเทศนะคะ บางคนก็หมายอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคนรักหรือว่าคนที่อายุมากกว่าก็ได้นะคะ อาจจะมีคนมารักหรือว่าเจอคนเป็นแฟนเป็นคนชาวต่างชาตินะคะ แต่ Emperor นี่ก็จะหมายถึงเรื่องเกี่ยวกับการเหน็ดเหนื่อย ซึ่งมันก็ตรงกับไพ่นะคะ มีการหมุนเงินมีการทำงานอะไรเงี้ย แล้วก็เออ มันอยู่ในตำแหน่งเดินทางและมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือไม่ก็เดินทางไปที่ไกลๆหน่อยนะคะ บางคนก็เกี่ยวกับเรื่องการงานที่เป็นงานที่ต้องติดต่อกับชาวต่างประเทศนะคะ พวกออนไลน์พวกนี้ก็ถือว่าเป็นงานต่างประเทศนะคะ บางทีเราก็ขาย ขายของหรือเป็นพวกแมสอะไรพวกนี้จะได้ติดต่อกับคนที่ต่างชาติต่างภาษานะคะ มีไพ่ Hanged Man อยู่ในตำแหน่งของเอ่อคู่ค้าคู่สัญญาลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะ เอ่อก็ถ้าคนมายืมเงินหรืออะไรอย่างนี้ก็ก็อาจจะ เออ มัน Hanged Man ก็คือหยุดอ่ะหยุดคิดอ่ะก็ยัง เหตุการณ์ก็ยังนิ่งอยู่นะคะไอ้ตัว Hanged Man นี่ก็หมายถึงลักษณะของความเอ่ออึดอัดทำอะไรยังไม่ได้ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะ หรือเป็นลักษณะของการที่จะ concentrate คิดอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ อยู่กับตัวเองกำลังกลั่นกรองความคิดนะนะให้มันดีที่สุดนะคะ เรามาดูไพ่เอ่อเอ่อมันมีไพ่ไอ้ Wheel of Fortune นะคะกงล้อแห่งโชคชะตาไพ่โชคลาภเกี่ยวกับด้านการเดินทาง พวกรถลาแล้วก็เกี่ยวกับพวก หุ้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับ มรดกบ้านที่ดินนะคะ การให้เช่าอะไรพวกนี้นะคะ ก็อาจจะได้โชคเข้าเข้ามานะคะ แต่มันก็อาจจะมีปัญหาให้เราจุกจิกใจพอสมควรนะคะ สำหรับโชคลาภนะคะ โชคลาภของท่านนะคะ ที่ว่าดูเหมือนกับว่าเอ่อกำลัง เหนื่อยหรือว่ายังไม่ได้มันได้ไพ่ The Moon นะนะ The Moon ก็คือจริงๆมันก็มันก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ไม่ได้เป็นแบบเห็นให้เราเห็นเด่นชัดนะนะไพ่ตัวนี้ แต่ว่าเป็นไพ่กลับหัวนะคะ ก็จะ เอ่อโชคลาภมันก็จะ อาจจะมานะแต่เราก็ไม่กล้าทายนะ เพราะว่าไม่เพราะว่ามัน เหมือนกับว่ามันข้างๆมันก็เป็น judgment นะนะจะว่าไม่ได้มันก็ไม่ไม่เชิงนะมันเหมือนถึงว่าเรา เอ่อมี Judgment กับหัวมี The Moon กับหัว The Moon อยู่ในตำแหน่งของไอ้โชคลาภนะคะแล้วยังมีไพ่ Justice นะคะสำหรับบางคนที่ชอบแบบไปให้สัญญาอะไรพวกนี้ท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อสัญญาอะไรบางอย่างนะคะสัญญากับสิ่งที่บุคคลนะคะแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะก็ไปไหว้พระขอพรมันก็ช่วยช่วยกระตุ้นโชคลาภของเราให้ดีขึ้นนะคะบางทีเราไอ้สิ่งเหล่านี้เรามองไม่เห็นบางทีมันก็ช่วยได้นะมันอยู่ใกล้ๆกันนะ Judgment กับหัวมันจะหมายถึงสิ่งที่ไม่ดีนะ มันหมายทั้งสิ่งที่ดีทั้งสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะเอ่อปรากฏนะมันถึงว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วนะแต่นี่มันเป็นกลับหัวก็น่าจะแบบไอ้ตัวที่ไม่ดีมันอาจจะเด่นชัดกว่าเราก็ไปทำบุญขอพรอะไรพวกนี้นะคะ พลิกพลิกชะตานะเราเราพลิกชะตาด้วยตัวเราเองนะสวดมนต์ไหว้พระอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือเอ่อใครก็ได้นะคะที่เรามีความรู้สึกว่าเออ ติดติดขัดขัดอยู่ในใจนะเอ่อ justice นี่ก็จะหมายถึงการรอคอยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับพวกธุรกรรมกฎหมายบัญชีนะคะ แล้วก็เปรียบพวกค่าปรับอะไรพวกนี้นะคะพวกทหารเอ่อพวกตำรวจและพวกนี้มันก็ให้ระวังหน่อยนะคะสำหรับคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะคะหรือเอ่อ อะไรก็ตามแต่ที่ว่าติดต่อกับมีคู่สัญญาอะไรพวกนี้เขาก็ให้ระวังมากขึ้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรก็จะมีคนช่วยเหลือนะคะ โอเคก็น่าจะมีแค่นี้นะคะสำหรับเอ่อไพ่ใบสรุปมันใบใบสรุปใบสุดท้ายมันก็จะได้เป็นไพ่เอ่อควีนถือคทานะคะก็อาจจะต้อง อ่ะเหมือนกับจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะข้างๆก็จะเป็นไพ่ดาบนะ ไม่อยากว่าคือเราไม่อยากทายว่าเหน็ดเหนื่อยมันเหมือนกับมันห่อเหี่ยวนะแต่มันก็อาจจะผ่านมาแล้วก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้มันแค่ครึ่ง ครึ่งเดือนมาแล้วเราเราออกไพ่ช้าไปหน่อยแล้วก็ มีไพ่เด็กเยอะเยอะพอสมควรนะคะก็อาจจะวุ่นวายแก่คนคนที่อายุน้อยกว่าหรือบางคนก็อาจจะเจอ คนถูกใจที่อายุน้อยกว่านะคะ โอเค ความรักเนอะมันก็มีคนมาชอบให้ให้ชอบหลายคนนะคะ บางคนก็ไม่มีไม่ไม่รู้จะเหมือนกับว่ามันมันมีทั้งคนที่มาชอบแล้วก็คนที่เหมือนกับว่าเราก็แค่กับว่าเราก็ไม่อยากจะได้อะไรแล้วนะมีไพ่เดอะสตาร์สำหรับตัวตนของเรานะ คนที่มีโชคก็จะได้ไปเที่ยวไกลๆได้ไปต่างประเทศได้การได้งานบางคนก็จะได้งานด้วยเนอะ คนที่มีปัญหาติดขัดอะไรเงี้ยก็ไปไหว้พระเสริมดวงซะนะ เราก็ไหว้ไปแล้วอะไรดีๆเข้ามาเราก็ เราก็ยังไม่รู้เลยเนอะบางทีเข้ามาอ้าวฉันติดขัดแค่นิดเดียวเราแค่ไป ทำในสิ่งที่มัน เออดีกับตัวเรานะมันเหมือนกับว่ามันติดติดอยู่เราก็ไปปลดล็อกด้วยตัวเราเองเราไปไหว้พระเราสวดมนต์อะไรพวกนี้นั่งสมาธิ ทำอะไรที่เกี่ยวกับว่าเรานับถือแต่แต่ไม่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าไปไปงมงายไปถูกหลอกอะไรพวกนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับเอ่อเศรษฐกิจของแต่ละคนด้วยนะคะบางทีเราเราก็นั่งสวดมนต์อยู่ที่บ้านนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะแบ่งปันบุญแผ่บุญไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะหรือว่ากัลยาณมิตรของเราเทวดาประจำตัวของเรานะเออมาช่วย ผมหน่อยมาช่วยหนูหน่อยอะไรพวกนี้ติดอยู่นิดเดียวนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ที่ที่มีความ เชื่อด้านนี้นะคะ คนที่ไม่ไม่ไปเชื่อด้านอื่นก็โอเค จบกันไปไม่มีอะไรนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกๆท่านนะคะ มีความสุขนะคะ มีคำแนะนำอะไรดีๆ ก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ